5เทพจอมซ่า มาล่าบอส All-DevouringNarwhal งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ว้าว
โอ้โห
แล้วตีอย่างยากเลยนะแบบ
ตียาก
ตีอย่างยากเลยนะ
ลอยไปลอยมา
เรามาล่าปลาดุกกัน
ไอ
เนื้อไม่ถึง
โอ้โห
โอ้โห ไม่สะกิดเลยไม่สะกิด
เคนโดไม่โดน
ตูมตามช็อปร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ 10 บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะ5เทพจอมซ่า มาล่าบอส All-DevouringNarwhal งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป คอนเทนต์นี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์รวมเหล่าเทพนั่นเองครับหลังจากที่ห่างหายไกลเป็นปีเลยก็ว่าได้นะฮะต้อนรับเทพคนล่าสุดก็คือเทพน้ำ Furina นั่นเองนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนเนื่องจากว่าปาร์ตี้เนี่ยมันจุได้แค่4ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาชื่อคลิปเราเป็น5เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเทพองค์ก่อนนั่นเองนะถือว่าเป็นการที่ว่าเราได้สลับตี้ลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวเราอยู่กับน้องๆถั่วแปบ Family ทั้ง2คนด้วยนะครับสวัสดีทางด้านของ Moss OverMos Channel
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มอสรับบทบาทเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็น Furina ฮะ
Furina หรือว่าเทพน้ำนั่นเองคนต่อไปครับสวัสดีทางด้านของบาสเกนชินไม่ใช่เกมมือถือ
ดีควอฟ
วันนี้บาสเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นไรเดนจ้า
โอเคครับแล้วก็อยู่กับน้องในช่องนะครับกับน้องโจ๊กสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โจ๊กรับบทบาทเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
น้องนาฮิด้า
โอเคหรือว่าเทพไม้นั่นเองส่วนผมเองนะครับณตอนนี้ก่อนตาที่1ผมจะเป็นเวนติหรือว่าเทพลมของเรานะฮะตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ มาแล้วฮะโอ้โหบอสนี้นะครับทุกคนตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่คือตกใจมากตัวมันใหญ่มาก
มา ตัวใหญ่มาก
ใช่แล้วแบบมันน่ากลัวมากเลยนะใครที่เป็นคนโรคกลัวแบบความใหญ่ๆอะไรเงี้ยดูดิว้าว
โอ้โห
แล้วตีอย่างยากเลยนะแบบ
ตีอย่างยาก
ตียาก
ลอยไปลอยมา
เลยนะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ skill ยังไงก่อนระวังระวังอุ้ยเอาว่ะโอ้เอาด้วยเอาด้วยไปเลย
เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่
ทุกคนเรามีความสงสัยไอ้เกจสีส้มมันคือค่าความโกรธใช่ไหม
ใช่แล้ว มันแบบว่ายิ่งโกรธก็ยิ่งเปลี่ยนเฟสง่าย
หน้าตามันคล้ายๆปลาดุกไหมทุกคนอยากกินอยู่นะ โอ้
แรงมากแรงมากแรงมาก
แรงคราวนี้แรงนะ
หลบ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  โอ้ my god หลบก่อนหลบก่อนอย่างเงี้ยว้า
ถ้าดู
โอ้โห
โคตรเท่
แต่เราชอบเพลงมากเลยอ่ะเพลงเฟสเนี้ย โอ้โหดูดิ
เพลงมันมาก
เพลงอย่างมัน
ใช่ โอเค
โอ้มอ้าว อ๋อโอเคมันอีก
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยอู้แรงมากแรงมาก
ได้อยู่นะ
บอสตีแรงมากบอส
เออรอดไหมรอดไหมรอดไหม อุ๊ย
หวย
กลับไปเฟสเดิม
โอเค
โอเคมาเรามาล่าปลาดุกกัน
เดี๋ยวเวลา ไป
แล้ว
เออ
เออ
เออเออ
โหโห
ใส่ยับยับใส่ยับ
โอ้โห
โห
ชิวๆอันนี้
เรียบร้อยอุ้ยชิลมากเลยอ่ะ
ร้อยเก็บของเลย
ไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> นี่มาครับเข้าสู่รอบที่2ฮะและรอบนี้ผมเป็นจงลี่นะเทพหินบ้างนะครับผม มาอยู่ไหนอยู่ไหนว้าว
มาแล้วโอ้โห
โอ้โหไม่สะกิดเลยไม่สะกิด
เคนโดไม่โดน
ไม่
ไม่โดน
มัน
โอ้หรือโดน
เล็งยากอ่ะ
ตัวมันใหญ่อะมันเล่นไงวะ
ว้ามาเลยมาเลยมาผงาบไม่กลัวครับมาเลยไหนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยออกมาแล้วตรงนี้
อยู่พื้นอยู่พื้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้
ไหลเป็นน้ำ
เลย ทันเลยทันเลย
เออ
เฮ้ยโหเลือดมันครึ่งหลอดแล้วว่ะทุกคนดูดิยังไม่เปลี่ยนเฟส
เฮ้ยมันจะกดแล้วมันจะกดแล้ว
เอ้ยมันกดแล้วมันกดแล้วมาพร้อมพังงาบแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาพังงาบแล้วพร้อมรับกลิ่นปากของข้าซะงาม
มาแล้ว
อื้อหือ กลิ่นแรงใช้ได้
ทุกคนเอาจริงๆนะไอ้ตรงกลางตรงนั้นโลโก้มันคล้ายๆอีกเกมหนึ่งนะควอนตัม
เออจริง
มาไม่กลัวไม่กลัวแต่เสียงแบบเสียงเหมือนแก้วแตกอ่ะ
เฮ้ยเหมือน
อุ้ย
เฮ้ยมันแปลงร่างได้ด้วยเหรอ
หลบได้น้อง
เอ้ยพี่เพิ่งเห็นร่างมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยวะ
อุ้ย
อ๋อแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กลับเข้าสู่เฟสเดิม โอ้โหเร็วมากแล้วดูเลือดมอนดิ
เออลมแล้ว
เลือดมอนเหลือแค่นั้นเองอะ
สบาย
ไปบ๊ายบาย
อย่างเร็ว
เร็วมาก
แสนเลย
เป็นแสนโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
เรียบร้อย
เอาจริงๆนะทุกคนคือแบบว่าเราถ่ายกันมาแบบไม่กี่นาทีเองนะคือจบแล้วเหรอคอนเทนต์เนี้ยมันเร็วไปปะ
ชิว ก็แบบ
ก็ สมเทพไงสมเทพ
เออเรามาเทพทางนั้นเลยไง
ไม่ขนามือเทียบ
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างฮะกับ5เทพนะครับผมก็เฮ้ยเราแอบรู้สึกว่าเมื่อปีที่แล้วเราน่าจะยากกว่าปีนี้เรารู้สึกชิลกับบอสรายสัปดาห์ของคอนเทนต์มากๆเลยนะครับเอ้ยตีเทพมันสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าในปีหน้านะครับถ้าเทพไฟมาเนี่ยแล้วบอสรายสัปดาห์ตัวนั้นจะเป็นอะไรแล้วมันจะยากแค่ไหนก็ไม่รู้ว่าจะง่ายเหมือนปีนี้หรือเปล่าไว้ติดตามกันต่อนะครับผมวันนี้นะครับพวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายจ้า
บ๊ายบายครับ
บายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้